นะครับวันที่มีการอ่านคำพิพากษานะครับ ก็เชื่อว่ากำลังใจนะครับที่ส่งมอบให้ลุงพลป้าแตนนะครับก็ ก็ได้ดีเสมอมานะครับได้ดีเสมอมา ทีมงานทนายท่านก็ทำงานเต็มที่นะครับ ก็เหลือพยานอีก ที่ต้องนำสืบนะครับ ก็จะเน้นให้สืบ จบภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างที่ทนายท่านเรียนให้ทราบนะครับ ก็ ก็เหลือแค่ สามสี่ มีห้าห้าหกเจ็ดแล้วก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับ มีอีกห้าวันนะครับที่ต้องนำสืบ รอบนี้ก็จะมีสี่วันที่ท่านทนายได้อยู่ยาวหน่อย ก็คงเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ถึงจะได้กลับไปทำงานที่กรุงเทพอีกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามให้กำลังใจนะครับได้ดีเสมอมานะครับขอบพระคุณครับ
ขอเสริมนิดนะเพราะว่า เพราะว่าคดีนี้ทำไม สืบพยานอยู่นะ สืบเฉพาะตัวจำเลยประมาณสามสามวัน สามวันตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยสามวันเย็นเพราะว่า รายละเอียดในคดีมีมาก รายละเอียดในคดีมีมาก นะพยานก็ต้องอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะ แต่ละแต่ละวันไปทำอะไรบ้างแต่ละชั่วโมงไปทำอะไรบ้างเช้าจนเย็นเช้าจนเย็นไปทำอะไรบ้าง นะ ก็ เมื่อเหตุเกิดนะเหตุเกิดเกี่ยวพันหลายวันนะ พยาน จำเลยเกี่ยวข้องเหตุการณ์ก็หลายวันจำเลยก็เกี่ยวข้องหลายวัน วันเวลาต่างกัน ต่างคนต่างก็ไปเกี่ยวข้องกับจำเลยหลายคน พยานมีมากพยานจำเลยมีมากนะก็เหลือพยานจำเลยประมาณยี่สิบกว่าปากนะยี่สิบกว่าปาก ยี่สิบกว่าปากก็หนึ่งสองสาม สี่ สี่ห้าประมาณห้านัดก็น่าจะจบนะแต่เช้าจนเย็นน่าจะจบภายในนี้ ก็ เล่าให้ฟังประมาณนี้นะส่วนรายละเอียดในคดีก็เปิดเผยไม่ได้เพราะว่านะเพราะตัวเราใส่ก็ทำให้สืบพยานจำเลยเยอะ ใช้เวลาสามวันสี่วันสืบพยานเฉพาะตัวจำเลยเฉยๆไปอาจจะได้อธิบายเข้าใจครับ
มีใครเตรียมคำถามมาไหมครับ
มีใครจะถามอะไรไหม
ครับผมพี่ปานมีอะไรจะพูดไหมครับลูกโป่งลูกเขาลูกโป่งสองครับที่ถามมาเยอะนะครับว่าลูกเขาลูกโป่ง
ก็ สมมติฐานเองนะครับ ว่าเพราะอะไรสมมติฐานเอง ดูดูดาวอังคารสมมติฐานเอง
พี่วัดถามอะไรไหมครับ
ละละ
ลุงจิม
ยิมมีอะไรถามไหมครับ
ถามก็ได้ครับถามได้
ถามได้ครับถามได้เลย ถามได้เลยจะจะได้หายสิ้นสงสัย
ครับ เรื่องซีดีมีคนเอาขึ้นไปไหมครับ
ซีดี
ครับผมเพราะว่ามีคนพูดเมื่อคืนนี้นะผมข้องใจครับ
ซีดีอะไรอ่ะ
ซีดีอะไรซีดี
เอ่อเขาบอกว่ามีซีดีแบบว่า
เป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะเขาจะเอาขึ้นศาลวันนี้
เป็นคลิปวิดีโอ แบบนี้นะครับ ครับเมื่อวันนี้
คลิปวิดีโอของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ
สำหรับวันนี้เหรอ
อธิบายให้ฟังว่า หลักฐานพยานของโจทก์เนี่ยนะ
ครับผม
ตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเอาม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 าเพิ่มเติมได้แล้วเพราะเราสืบพยาน จบไปหมดแล้ว
ชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะ
ครับชัดเจนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนมากครับ
แต่เพิ่มเติมเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพิ่มเติมหนึ่งว่า ตอนนี้เป็นระหว่างสืบพยานจำเลยนะทางทางพนักงานอัยการโจทก์หรือโจทก์ร่วมก็มีสิทธิ์เอา พยานบุคคลหรือพยานวัตถุหรือเอกสารต่างๆไปถามค้านตัวจำเลยได้ นะ
ค่ะ
ถามค้านตัวจำเลยได้ เข้าใจอยู่นะก็สามารถใช้สิทธิ์ในการถามค้านพยานได้ นะ
สำคัญก็คือลุงกับป้า ผ่านแล้วค่ะ
แต่ว่าในส่วนของตัวตัวจำเลยจริงๆก็คือวันนี้ก็คือจบแล้ว
โชคดี แล้ว
นะไม่ก็จบแล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่จะสืบนอกเหนือจากสำนวนที่มาถามค้านจำเลยที่หนึ่งที่สองครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคือคือจุดสำคัญที่ตัวจำเลยนะสองคนที่จบไปแล้ววันนี้ผ่านไปแล้วไม่มีพยานเพิ่มเติมเข้ามาครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไปครับ
เหมือนจะถาม
ยังถาม
มีไหมครับ
เห็นรอยยิ้มกับป้าก็ดีใจแล้ว
อ่ะ
ไม่
ป้าบอกอะไรอย่างหนึ่ง
ครับ
จะถามเยอะเดี๋ยวหลุด
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิด ก็
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพักผ่อนพัก
สุดท้ายนะครับ
เดี๋ยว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 
ผ่อนค่ะ ฮะ
ท้าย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 
ก็ ก็สุดท้ายนะครับ
ไม่ต้องคิดเย็นคุยกันสบายๆนะฮะ
สุดท้ายก่อน ก่อนที่จะปิดคลิปเนาะ ก็รักเมียต้อง ต้องเชื่อเมียนะครับเพราะว่าเมียไม่เชื่อใคร รักเมียต้องส่งเสีย
ได้
ใส่ใจนะครับ
ได้